สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมใช้ คันโอทานินะครับ ก็เพื่อนๆที่จะได้เห็นคลิป ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่ผมเยื่อปลาตัวใหญ่นะครับ และสับปลาตัวใหญ่นะครับ ก็เป็นคลิปที่ผมใช้คันตัวนี้นะครับ คัน โอทานินะครับ นี่นะครับ คันโอทานินะครับ คันโอทานินี่ถ้าสรีระนะครับ ด้ามจับยาง EVA ทรงพุดเดิ้ลแล้วก็ท้ายเป็นเบสบอลนะครับท้ายเป็นเบสบอลสรีระของคันตัวนี้นะค่อนข้างที่จะเรียวเล็กมากเลย เล็กกว่าด้ามปากกาเห็นไหมครับพี่ นี่เล็กกว่าด้ามปากกาครับเล็กกว่าด้ามปากกาที่เราใช้ทั่วไปเล็กกว่าตั้งเยอะนะครับแล้วรอกที่ผมใช้นะครับเป็นรอกเบอร์ มาซูมินะครับ MZ นะครับมาซูมิ MZ นะครับมาซูมิ MZ นะครับผมก็ weight ที่ใช้นะครับอยู่ที่ weight 10-20 นะครับ weight ที่ใช้นะนี้ นะครับคือ weight ที่ 10-20 นะที่ใช้ weight 10-20 นะครับเป็นคัน 6 ฟุตนะครับไกด์นะครับเป็นไกด์ทรง K ไกด์สแตนเลสทรง K อย่างเดียวนะครับตะขอผมใช้จีนูเบอร์ 8 นะครับจีนูเบอร์ 8 นะครับแล้วก็นี่ส่วนทุ่น ลูกหมุนนะลูกหมุนผมใช้ประมาณเบอร์ 5 เบอร์ 4 เบอร์ 5 นะครับผมแล้วก็ตะกั่วนี่จะต้องเป็นตะกั่ววิ่งนะครับ ตะกั่วสรีระใส่ไปได้เลยวิ่งได้เลยปุ๊บเห็นไหม ทุ่นเห็นไหม ทุ่นผมใช้ทุ่นเล็กๆนิดเดียวเลย ทีนี้เวลาในการใส่ทุ่นนะครับ พี่ให้ใส่ stopper นะครับนะเพื่อนๆใส่ stopper เม็ดเดียว นะครับ stopper ต้องใส่เม็ดเดียวนะด้านล่างนะครับและด้านบนให้เป็นปล่อยอิสระเลยอิสระ เวลาเราตกนะครับเวลาเราตกปลา นะครับเวลาเราตกปลานะครับทุ่นนะครับจะอยู่ลักษณะนี้ อยู่ที่น้ำมันคือมันจะไหลมันเลยน้ำลึกมันก็ไปลึกน้ำลึกก็ไปลึกทุ่นมันจะลอยปกติแล้วคันตัวนี้นะครับเป็นคันที่ส่งเหยื่อได้ดีมาก เป็นคันส่งเหยื่อได้ดีมากเลยคันตัวนี้ ส่งเหยื่อได้มากแล้วชิ่งสามารถชิ่งนะครับชิ่งผมใช้ยาวประมาณอยู่ที่ศอกนึง ศอกนึงนะชิ่งศอกนึงเพราะว่าที่ผมตกนั้นนะปลามันเริ่มระแวงนะระแวงนะครับ คันมาซูมิตัวนี้นะครับเป็นคันที่สปริงตัวได้ดีมากเป็นคัน weight 10-20 นะครับแล้วก็มัน เป็นคันโค้งสวยสามารถรับปลาใหญ่ได้สบายนะครับรอกที่ใช้เบอร์ 2,000 สายเป็นสาย PE นะครับ เพราะว่าตรงนั้นปลาตอเยอะผมใช้สาย PE เบอร์ 3 นะครับ รอกเป็นทรงพุดเดิ้ลด้ามยางจับ EVA ท้ายเป็น คันท้ายเป็นไม้กอกครับด้ามไม้กอก คันราคานี้นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ นะคันราคานี้ดีมากเลยนะครับพูดตรงๆนะ 1,000 มีทอนนะครับ 1,000 มีทอนมากคันราคาอยู่ที่600 บาทเอง600 บาทนะครับผมใช้รอกมาซูมิเบอร์ 2,000 นี่นะครับเพื่อนๆนะคันตัวนี้ใช้จริงงานจริงพี่ๆสามารถดูผมเยื่อปลาได้เลยเห็นไหมครับเยื่อปลานี่ตัวเบิ่มเลยนะครับตัวใหญ่มากเลยพี่แต่สวิงนะตอนนั้นนะสวิงของผมนะครับสวิงไม่สามารถตักปลาได้เลย ปลาระดับไซส์15 กิโลไม่สามารถตักปลาได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งสวิงตูดมันสั้น ผมก็ใช้หน้าไม้ยิงปลาเลย เพื่อแบบว่ามั่นใจเลย อุ่นใจได้เลยครับใช้คันตัวนี้อุ่นใจได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆติดตามนะครับว่า ผลงานต่อไปนะครับกับคันตัวนี้นะครับ ฝากเลยนะครับกับคันตัวนี้รับรองนะครับว่า โหดจริงแน่นอนสะใจนะครับคันสปิว1คันนะครับ รุ่น Otani เพื่อนๆหาได้เลยครับตาม ร้านค้าทั่วไป สะใจครับ เจอของใหญ่ๆรับน้ำหนักได้สบายๆขอขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ